สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องวัดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาหาสาวแพรคือเก่าเนาะ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันอะไรพี่น้องเนาะไป
ข้าวกับน้ำนี่ก็ ข้าวน้ำนี่ก็เอาเงินจ้างเอา
จ้างเอานะเรื่องอันเกี่ยวข้าวนะบ่
บ่แม่นอันปั้นข้าวนะเอาเงินให้เขาตั้ง 1.5 ล้านพู้น
ว่าบ่อยากให้เพิ่นเอาข้าว
แม่น
แล้วเพิ่นผู้หนึงเพิ่นเอาไปขาย
แม่น มันแบบมันเสียใจแบบนอก มามื้อนั้นจนอยากฆ่าทิ่มนะ
คือโหดแท้นะ
ถ้ามันฆ่าได้ก็อยากฆ่าอีหลีพู้นนะ
อย่าโหดหลาย
มันแบบ มันใจมันแบบโอ้มันโคตรอยากร้ายเลยนะ มันแบบเว้าบ่ฟังแล้วมันอยากร้ายนะ พอดีแม่ก็ห้ามไว้คันแม่บ่ห้ามมันเจ็บมื้อนั้นน่ะมุ่นคักๆเขาว่า เอามานะ
มันบ่ดีเด้หายกันกับน้องกับน้อง มันบ่ดีบ่จังได้เฮ็ดเนาะ
มันเมื่อยบอกอะนะเว้าดีก็เว้าแหละเว้าร้ายก็เว้าแหละ คันแม่บ่ห้ามมื้อนั้น ได้ย้านคักน้องว่า น้องได้อยากร้ายน่ะอีหลี น้องบัดเป็นคนเว้าคำใดคำนั้นโลด
มีแต่ว่า
บอกว่าเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อเออๆๆๆน่ะเออๆแล้วบ่เฮ็ดตามที่คำว่าน้องเว้าอะนะ
ว่าง่ายๆเจ้าสิไปหาแล้วเจ้ามอบหมายเนาะ
สิลงเรือนไปแล้วบอกน้องบอกไว้แล้วสมมุติว่าสิไปมื้ออื่นนี่บอกน้องไว้น้องก็เออๆๆแล้วมันบ่พังบัดนี้มาแล้วสิฆ่าพู้นแหล้วปะโธ่น้องว่า แม่ห้ามไว้
เว้าเรื่องทำงานนี่เจ้าก็ ยังสิลงไปอีกอยู่บ่
ลงไป
หรือว่าทางอันเว้าเรื่องนี้ บอกสอน
เคลียร์กับน้องสาวจบก่อน
ว่าเพิ่นเขาสิเอาว่าใด
แม่น แล้วน้องสิถามว่ามันสิ ไปอยู่ไสสิถามมันนะ มันสิอยู่นำพ่อนำแม่บ่อย่างนี้นะ
หรือว่าสิเอาผัวเนาะ
ผัวก็บ่ให้เอามันสิอยู่นำพ่อนำแม่บ่หรือว่าสิไปอยู่คุกสิถามแนวนี้ ถ้ามันไปอะนะสิใส่โซ่ไว้เดี๋ยวนี้นะ น้องอะนะ
ว่าดอก ไปสิเฮ็ดขนาดนั้น
คันบ่เอาซะนั้นมันบ่โง่อีหลีเด้คนน่ะนะ
มันบอกว่าฟังจังดีแหล้วเนาะฟังเว้านี่
บ่พังจั่งใดแล้วจนพ่อแม่ก็จนจ่าเตะล่ะส่ำใด
พ่อแม่แกว่งหัวแล้วเนาะ
พ่อแม่จนอัน โบกมือล่ะจนไผเว้าก็บ่ได้ล่ะ ไผเว้าก็บ่ได้ไผเว้าก็บ่ได้ มาแล้วน้องก็ถามมันนั่นถามดีๆไปขึ้นเสียงใส่น้องบัดนี้ โยบ่ให้น้องขึ้นจั่งใด มาเมื่อยๆแล้วนั่งถามน้องจักเจือหั้นนะ บัดน้องมาตอบให้ๆ อยู่ มันก็ขึ้นนะคน
ถามว่าได้โตคือเฮ็ดแบบนี้ประมาณนี้แหละเนาะ
แม่นน้องก็ว่า เอาตายได้ยินข่าวว่าผิดกันกับแม่ซั่นบ่ เอาว่าไปเอาผู้นั้นมานี่ในฮ้อนในเรือนซั่นบ่ ถามน้องอะนะ น้องเพิ่นว่า โตโอนตายเพียงเนี่ยนะ มันบ่แม่นตนโตโตหั้นนะ แบบนี้แล้วบ่ให้น้องขึ้นจั่งใด เว้าแบบหมาๆ หั้นนะ
ทั้งที่เฮาถามดีๆ
แม่น
โอ้ซุมื้อนี้เจ้าก็ได้ลิ้นอันนั้นอยู่บ่ลิ้นผู้บ่าวอยู่บ่เจ้าก็ได้ แบบว่า
บ่ได้ลิ้นไผนะ
จีบอยู่บ่
บ่ได้คิดว่าสิคุยกับผู้ใดจังนั้นเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นบ่มีอารมณ์
ขนาดครอบครัวยังปิ้นป่วนจนหัวแตกละ
บ่คิดว่าสิเอาไผมาลำบากนำล่ะ
บ่เอานะน้องว่า บอกเขาว่า5 ปี ถ้าได้ก็ถ้าบ่ได้แล้วก็อย่า
แม่น ย้านเอามาแล้วลำบากเนาะ
แม่น อุกใจเดี๋ยวนี้นะ อุกใจแรง คันได้ไฟฟ้าบัดนี้นะ คันน้องบ่อยู่เรือนนี่จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วน้องก็เบิดคำสิว่าแล้ว
เพิ่นว่าอันอยากได้ไฟฟ้าบ่จังบ่อยู่เฮือนน่ะ
แม่น อยากได้ไฟฟ้าเพิ่นว่า คันโตอยากให้กันอยู่ โตต้องหาเงินมาเข้าไฟให้กัน
มันบ่เกี่ยวดอกบ่แม่นหน้าที่ว่านั้นหน้าที่ของน้องนุ่งคือแบบว่า
เราก็
ต้องสามัคคีกันเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เกิดมาแล้ว
จักสิให้เราหาจั่งใด หาบัดทางบ้านบัดโทรอีกล่ะ
ตั้งใจ
ลงไปโทรอีกล่ะ
หาแล้วผัดลงไปหาแล้วผัดทางบ้านโทรเอา
ความ แม่น ลงไปได้5-6 มื้อ โทรขอเงินแล้ว เอ้า สิมีเงินมาให้แต่ไส งานหาก็เฮ็ด
เพิ่นก็บ่มีทางออกคือกันเด้
ก็
ทางพี่ก็ได้
บ่มีอีหลี แม่ยอมบ่มีอีหลีเดะ
เพราะว่า บ่มีทางออกคือกันแล้วในเมื่อ ผู้หนึ่งบ่ทันขออยู่ ก็บ่มีปัญหา
ลักเข้าไปขายแล้วก็ลักไปอีกละเป๋าหนึ่งนะ
เป่าหนึ่งผู้ เป่าหนึ่งก็ได้หลายเติบได้200,000ปลายพุ่นแล้ว
แม่นได้200,000 กว่า
แล้วบัดอ้ายอันเอื้อยน้องเจ้าเด้ผู้อันนั้นเด้จ้ะ
ผู้นั้นน่ะไปอยู่นำเมียผู้นั้นน่ะ บ้านดงมะแงว
ผู้หัวแดงบ่
แม่น อ้ายพัดน่ะ บัดนี้ก็ผู้น้องชายก็ไปไทยแล้ว เฮ็ดได้ซะ
ไปอยู่นำบ้านนมแนว บ่ธรรมดาเด้อ ก็ยังดีไปวิทย์แบบนั้นน่ะ
แม่น
ก็ใครกว่ามาปั่นป่วนเนาะ
แม่น
อ๋อ เจ้าคือบ่เอาผัวมันแล้วรถจ้ะ
บ่เอาไผนะ มันแบบมันเมื่อยคร้านโอนนะ
การอุ่น คันมีผู้เอานะ
ต้องให้มันแน่นอนก่อนมันสิเอาบัดนี้นะ
ยังสิ กลับลงไปเฮ็ดงานอยู่เนาะ
แม่น
กลับลงไปเฮ็ดงานนี่ก็นั่นอยู่แล้ว ก็ช่วงสิได้อยู่คันบ่มีเรื่องราวอยู่บ้านอีกได
แม่น
แต่ว่าเจ้าต้องเคลียร์ให้จบก่อนบัดนี้ ต้องเว้าให้มันแน่ก่อนนั่นน่ะ มันจังสิบ่ได้มาอีกเด้ ฉันจะ
มันก็แน่นั่นล่ะเว้าตอนนั้นมันก็แน่มันโคตรแน่ใจเลยล่ะ
ว่ามาแล้วมันขึ้นดิ
แม่น
ได้จากหัวพี่น้องเลยเนาะ ได้จากหัวเรื่องของน้องแพรนี่ไปไสก็มีปัญหาขึ้นมา โดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนก่อได้ปัญหาก็ได้ เจ้าเคยไปเบิ่งดวงอยู่บ่
บ่
เคยไปเบิ่งดวงว่าที่เอาว่าใดต่อกับชีวิตเพื่อเป็นแนวทางอะไร
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อเดะ
ย่านบ่
บ่ได้ย้านนะหยังแต่บ่เคยไป
เอาไปเบิ่งดวงนะเอาบางเทื่อเอาก็ไปเบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางเด้การใช้ชีวิต บางเทื่อเขาก็บ่แน่นอนได้ เบิ่งไว้ก็บ่แม่นดอกสิเชื่อโลด เบิ่งไว้นะแนวทางพากันกินข้าวกันยังนี่
น้องยังบ่ทันกินนะ
แต่เช้านะ อ้าว แล้วหลานน้อยเด้กินยังเลยกะ
กินปิ้งปลานำแม่เฒ่า
กินปิ้งปลาบ่
กับแม่เฒ่ากับคำ
กินได้แต่ปลา
กินได้แต่ปลาแต่ หยังปลาแดกอิหยังเผ็ดบางอย่างก็กินบ่ได้ กะปูหอยอิหยังกุ้งซิวนี่กินบ่ได้เลยแต่
กินยังสัตว์ได้เนี่ย
หน่อหมอกหน่อไม้ก็กินบ่ได้กินได้ ปลานิลปลาหยังก็กินได้ปลาทูปิ้งกระเพาะกระพันก็กินได้อยู่
แต่ว่าคันเกี่ยวกับความเค็มอหย่างแล้วมันยามันกัด
แม่
แม่นบ่
กินได้อยู่เกลือแป้งนัวน่ะ
อาการเพิ่นเด้ซุมื้อนี้
แต่ เพิ่นโฮมยานะเพิ่นก็ว่าไข้แน่แล้ว
โอ้เจ้าไปหาเงินพอได้มาให้เพิ่นห่มหรอบ่
แม่น1,000พู้นใดค่าหม้อน่ะ
โอ้ก็แสดงว่าเงิน 2-3 พันนั่นแหละเนาะ
แม่นเบิดล่ะ
เงิน 2-3 พันเพิ่นเอาให้น่ะ
โฮมไข้แน่แล้วเพิ่นว่ามันไข้ขึ้นแล้ว
โอ้ ก็ดีกว่านี่ มันมีคนดี
แม่น
แบบยาแผนปัจจุบันแบบว่ายาลวงยาหยังก็บ่ได้เคยนั่นบ่
ยังบ่เคยอันนี้ก็โฮมมันก็เย็นเด้มันมีน้ำมวกนำเพราะว่าเวลามาเข้าแหละ เวลาเราสินึ่งข้าวแล้วเราต้มไว้น้ำมวกนั่นนะ น้ำข้าวนะ
ไปต้มบ่
แม่นไปต้มใส่กันกับหางไม้นั่นแหละแล้วก็มาโฮม
ลองเบิ่งวิธีนี่มันบ่อันตรายเนาะ
แม่น
ในเมื่อผ่าตัดก็50คือกัน
แม่นอันนี้ก็มันเข่งแล้วมันเข่งมันกำลังเริ่มอันนั้นนะมันก็หัดเข้านะ
แต่ว่าเราต้องห่มซุมื้อบ่
แม่นโฮมมื้อละ5-6หม้อพู้นแหละ
เอาหมอไปได้วะ ຕົ້ມນະບໍ່?
แม่น แบบเฮากินน้ำร้อนแบบนี้นะ เฮาห่มมันเย็นแล้วเฮาก็เอามาห่ม เฮาไปค้าง มันร้อนแล้วเฮาก็เอามาห่ม เย็นแล้วก็ไปค้าง
อ๋อเวลาต้องนอนตลอดติจ้ะ?
บ่ได้นั่ง นั่งห่ม นั่งห่ม เอาผ้าคลุมกับตัวเอง นั่งห่ม
อ๋อ แบบว่าเອົາหม้อหนึ่งมาตั้งแล้วล่ะเอาผ้าตุ้มแม่นบ่?
แม่น
โอ้ นั่นคือห่ม มันมีฮากไม้บ่?
แม่น มีไม้ มีฮากยามาใส่นำ
แปลว่าจุกหนึ่งนี่เพิ่นขายให้นี่ มันสิได้จักมื้อนะ
ก็ห้าหกมัดพู้นแหละ ห้าหกหม้อพู้นแหละ
อ๋อ
หม้อหนึ่งกะ มัดหนึ่งก็ได้อยู่อันแปดเก้าหม้อพู้นแหละ
อ๋อ มัดหนึ่งนะ
แม่น
แปลว่าจนมันจืดแม่นบ่?
แม่น
จนฮากยานะมันจืด
แม่น
คนในบ้านนี่บ่?
แม่น คนในบ้านนี่แหละ
เพิ่นก็ให้ ขายก็แพง ก็แพงแท้ๆ เนาะ
แพงแล้ว
ไผไปเอากับเพิ่นก็แพงส่ำนั้นบ่?
แม่น เพิ่นไปเอาก็ราคาส่ำนั้นแหละ
แบบยาก็ดีกระเพาะกระแพะกับเพิ่นก็หาเนาะ
หา
หาหมด
แม่น
หายากได้หมอแบบหมออันหาฮากยาซุมื้อนี่
คันเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็บ่ได้ไป
หาอยู่ป่าเลย
แม่น
อยู่ดง
แม่น คันเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็บ่ไปหาฮากไม้ เฒ่าอยู่ดีมีแฮงแล้วจั่งไป
เพิ่นเฒ่าแล้วบ่?
แม่น เฒ่าแล้ว ประมาณสิ 60 นี่แหละ
ผู้หญิงบ่?
แม่น ผู้หญิง
เออ มีวิชาแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาเบิ่งบ่ออกดอกว่าไม้หยังแน่เนาะ
จักไม้หยัง มันมีหลายชนิด ตั้ง 12 อย่างพุ้น
เดี๋ยว
จนคู่พุ้น
ต้องหาให้มันคู่นะเนาะ
แม่น ต้องหามันคู่
อ๋อ แล้วก็ซุมื้อนี่ก็มี FC โทรมาเล่นนำอยู่บ่?
บ่มีไผนะ บ่ได้ຮັບผู้ใด
มันปัดบวนหลาย
บ่อยากຮັບผู้ใด เขาโทรมาก็บ่เว้านำ วางสายออก
ว่าง่ายๆ มันปัญหาในครอบครัวมันยังบ่ซาเนาะ
แม่น
ปัญหาในครอบครัวยังบ่ส่างซา ก็เลยบ่ทันพร้อม น้องแพรบ่ทันพร้อมสิຮັບໃຜพี่น้องเนาะ
มีคนหนึ่งว่าเปิดใจทอดว่ะ ถ้าเจ้าอยู่นี่
มีคนอยากให้เจ้าเปิดใจอีก
แม่น น้องก็ว่าอย่าฟ้าว น้องก็ว่าซี้เด้
ผู้บ่าวในบ้านผู้เพิ่นอยากได้เมียเพิ่นก็อยากมาขอแล้ว
เขาอยู่ไทยพู้น
เขาน่ะอยู่ไทย
แม่น
แต่ว่าคนเคยคุยกันบ่
บ่เคย
ตะกี้
เพิ่งสิคุยนี่แหละ แต่ก็บ่ได้คุยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นเป็นพ่อห้างบ่
บ่ได้แม่นพ่อฮ้าง
ผู้บ่าวนี้
โดย
โอ
20 23 24 ปีนี่แหละ
้ จำกันนี่แหล้วเนาะ
แม่น
23 24นี่ก็ โอ้เพิ่นก็กำลังเป็นผู้บ่าวแล้วน่ะ
แม่น
เพิ่นบ่ติเฮามีลูกบ่ซะ
บ่ติเพิ่นก็ว่าบ่ติแต่ว่าน้องก็บ่เอาน้องว่า บ่เอา
เพิ่นแอบมักเจ้าตั้งแต่ยังน้อยบ่จ๊ะ
จักแหล้วผู้บ่าวบนบ้านโพนสว่างพู้น บ่แม่นบ้านตัวเอง
แต่ยังน้อยเคยล้มกันบ่จ๊ะ
จักแหล้ว
โอ้ ไปนอนไห้บ่คืนเจ้าน่ะ
บ่ให้
โอ้แล้วอัน FC อันอ้ายผู้เพิ่นเคยมาส่งมาเล่นนำน่ะเพิ่นยังติดต่อเล่นนำอยู่บ่
ติดต่อเล่นนำอยู่
อ๋อเพิ่นก็ยังเป็น FC ฮักแพงคือเก่า
โดย
เนาะเป็นอ้ายฮักแพงคือเก่า ดีแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังหวังดีกับเฮาคือเก่าถึงว่าสิเรื่องราวเกิดขึ้นไปใดก็ตาม แต่ว่าผู้เก่านำเพิ่นเช้าแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เช้าคักแล้ว
เซาค่ะแล้วเพิ่นโทรมาว่า
ให้กำลังใจอยู่บ่
อั่น เจ้าสิลงมาอยู่บ่ถ้าเจ้าบ่ลงมาแล้วสิเอาผู้ใหม่มาอยู่นำเขาเพิ่นว่านะ
อ้าว
บ่ได้เฮ็ดบัตรให้เขาดอกเพิ่นว่าเขาสิลงมาหาเองว่ะ เขาฮักพ่อแท้เพิ่นว่านะ
โอ้มีผู้สาวอีกเพิ่นก็ได้
แม่น เขาหักบ่ได้เป็นแม่ฮ้างดอกเพิ่นว่าเขาเป็นผู้สาวว่ะ เพิ่นว่าเฒ่าส่ำใดก็สิเอาเพิ่นว่าเขาสิลงมาอยู่นำพ่อดะเพิ่นว่าแนวนี้น้องก็ว่าอยากได้ไผก็เอาโลดน้องก็ว่าซี้บ่ได้ฮ้างได้หวงดอก
เมื่อว่าผู้สาวนะสิไปหาเพิ่นผู้สาวนะผู้สาวแบบบ่มีห้างอีก
โดย
เหมือนเว้าให้เจ้าอยากกลับคืนสิบ่จัก
บ่จัก น้องก็ว่า
สิแสดงว่าแล้วมีพลังไหมน่ะ
แล้วก็บ่น้องก็ว่า เอาโลดน้องก็ว่าแนวนี้แหละ
เอาโลดเฮาก็บ่ได้ดึงรั้งไผไว้เนาะ
แม่นบ่ได้บังคับจิตใจผู้ใด
เออ เพิ่นขายเพอบ่อยู่นี่
อยู่ไส
นี่ดิ
ขาย
ยามแลงแล้วเพิ่นก็ขายแล้วเนาะแต่กี้เพิ่นมีร้านอาหารบ่อยู่นี่ขายตำดิ
แม่น
คือเห็นป้ายอยู่แต่เดี๋ยวนี้บ่เห็นคนจักคน
แต่กี้น่ะเปิดร้านอาหารเปิดอาหารตามสั่ง นี่น่ะลูกเพิ่นเอาลูกเอาผัวเบิดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดแล้วบัดนี้
โอ้บ่มีเวลาเฮ็ดแล้วเนาะ
แม่น มีแต่คนได้ลูกได้เต้าเบิดล่ะ
แต่กี้เพิ่นก็ขายดีอยู่แล้วจ้ะ
แม่นขายดีอยู่
มันบ้านใหญ่เด้ น้องนุ่งก็ไปโรงเรียนคือเก่าเนาะ
มื้อนี้วันอาทิตย์เด้ เขาไปลิ้น
อยู่หน้าก็มีพ่อเฒ่าคือเก่า
อืม
โอ้ลำบากใจแทนน้องแพร เรื่องราวมันบ่ได้ธรรมดาแต่ละอย่าง น้องข้าวหอมนี่ก็เราก็อันนั้นอยู่น้องข้าวหอมเราฮู้อยู่ มึงเราบ่ได้ให้เทื่อ
บ่ได้ให้เด้
ให้บ่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นไข้บ่
บ่
ระวังแต่ยามนี้แหละเป็นไข้มันนานดี ยามนี้มันเป็น
บ่ได้ให้ในห้องดอก
มีแต่แม่มันนั่นติ ไอ้พุทธบ่ได้โทรเล่นน้ำบ่ซุมื้อนี้
บ่ได้ติดต่อแต่โดนแล้ว 2-3 เดือนแล้วมั้ง
โทรมาให้กำลังใจกันอยู่
บ่ได้โทร
เป็นอ้ายฮักอ้ายแพงกัน เราก็มีผู้สาว ยังบ่ได้เอาเมียครับ นี่จ้ะ รถโดยสารบ่
จักรถหยังบ่ฮู้ดอก
อ๋อ
บ่ รถหยังข้าวหอม ข้าวหอมรถใหญ่ข้าวหอมรถคันซีนอน มื้อนั้นน่ะสั่งตู้มามื้อนั้นน่ะว่าสิ เอาตู้บัดมาพอดีประสบเป็นจั่งซี้แล้วได้ไปเอาเลย สั่งตู้น่ะ8 ล้านตู้มันแบบ มันตู้ยี่ห้อรุ่นแบบ ไม้หั้นนะแบบสดๆเลยนะไม้สดเลยนะ
แล้วเพิ่นบ่ได้ให้บ่
บ่ได้ให้เด้น้องสั่งบัดนี้น่ะ มันขึ้นเฮือนบ่ได้เลย ยกเลิกบัดนี้
เอาตู้น่ะบ่ขึ้นเฮือนบ่ได้
แม่น
มันแคบ
สี่ห้องพู้น
เพิ่นบ่ได้ให้บ่ซะ
ไป
อันผู้แก่มาแล้ว
บ่ได้ให้แล้วเขายกเลิกเอง
หาวิธีเอาขึ้นบ่ได้บ่
แม่น
ปล่อยเขาหาวิธีขึ้นเลย
แม่น
โอ้ก็เฮ็ดกระบาปของโพดตัวเองจงป้องน้อย
คันใดพร้อมนะเขาว่าหกคนบ่เอาตู้ขึ้นน่ะ
ขึ้นบ่ได้
เขาว่าเขาจนแกล้งหัวบ่ได้เขาว่ายังบ่ได้ลงจากรถก็บ่ได้ดอกเขาว่า เชื่อรถนะว่าเจ้าสิตัดอีหยังออกก็ย่านะว่าเอาขึ้นบ่ได้ดอก ว่านะ
นอกจากว่ามั่งขึ้นเทอละชิ้นเนาะ ตู้เสื้อผ้าบ่
แม่นตู้เสื้อผ้าตู้ใส่อัน หมอนแมนนี่แหละ8 ล้านน้องสั่งนั่นน่ะ
ได้มีเงินหลายแท้นะ
บ่แม่นผ่อนเอา
อ๋อ
ผ่อนเดือนละ500,000
ผ่อน
อยากได้แฮงแต่มันก็บ่ได้บัดนี้
เห็นในเฟซบ่
แม่น ตัวนี้ได้บัดบ่ได้บัดนี้
คันเพิ่นเอาขึ้นได้น่ะสิได้เนาะ
แม่น
มาก็มานอนนำลูกนำเต้า นอนเฮือนหลังใหญ่บ่ บ่ได้ลงมานอนเฮือนหลังน้อยบ่
แม่น บ่ ไปไหม ไปนอนนำแม่เฒ่าไป ไปนอนไปลูกไป นี่ย่างเมือปล่อย
อยากนอนแล้ว
ไปแม่
หืม โอ้ยก็ถือว่าโอเคนั่นแหละพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ที่ได้ฝาก FC ไว้นำคือเก่าเนาะ ฟังเบิ่งมีแต่ว่าเรื่องราวมันจบลง แบบใดโอ้ยมันบ่จบดอกมีแต่ว่าปรับความเข้าใจกันนั่นแหล้วไปเว้าให้จบเนี่ยมันก็บ่จบแล้วครอบครัวเนาะ
บ่ปรับใจไผแล้วเนาะบัดนี้ปล่อยเลยนะ
ปล่อยบ่ได้ดอกน้องนุ่งบ่จะปล่อยน้องนุ่งเจ้าก็สิสร้างว่า
เว้าอีหลีน้องเว้าตรงๆเลย คันไผบอกบ่ฟังแล้วปล่อยโลด
ปล่ อยบ่ได้ดอกน้องแพรแนวใดก็บ่ได้น่ะ ไผบอกว่าฟังก็ต้องได้ ช่วยได้สู้กันตลอดน่ะครอบครัวน่ะ เป็นไปบ่ได้ดอกสิ ปล่อยให้กันไปนะสุดท้ายก็เวลาไปเบิดเมืองแล้วก็ขึ้นมา ผู้ใดก็ได้
ก็นั่นแหละยังว่าจั่งปล่อยเลยนะ
พ่อแม่ก็คือรับแกล้งหัวแล้วนะเนาะ
แจ้งแล้ว
เบิดแนวบอกล่ะ
เบิดแล้ว
โอ
คำเบิดคำสิว่าสิเว้านำเนาะ
้ แต่ถือว่าเจ้ามานี่ที่มาบอกสอนนะ ปรับความเข้าใจกันให้มันแล้วแล้วล่ะเจ้าไปแล้วอาลาดนะบัดนี้
มันเว้าแล้วแล้วนะน้องก็มันบ่พังแหละเว้าบ่ได้มันนั่งซิล่ะเปิดไอ้ MP3 ขึ้นดังขึ้นดังขึ้นหมู่เว้าให้เปิดใช่เปิดใช่
บ่เอาแล้วบ่เอาหมู่แล้วนะเนาะ
บ่เอาคำเว้า
นี่เรียกว่าเอาแต่ใจตัวเอง กินหลินโทรศัพท์บ่ฮะ หืม เอาว่าเงินซื้อนมนี่ข้าวหอม ชวนแม่ไปซื้อนมเด้อ เอาเงินให้เด้อ ข้าวหอมซื้อนมก่อน เอาเร็ว เงินเอาซื้อนมเด้อ ชวนแม่ไปซื้อนมเด้อ ก้อนหนึ่งซื้อหลายกินแค่ไหม
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเสียเงินไว้ให้หลานซื้อขนมก่อนพี่น้องเนาะทางเบาลี่สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องก็ เที่ยงแล้วจังว่าสวยๆแล้ว เดี๋ยวสิให้น้องข้าวหอมไปซื้อขนมกับแม่แล้ว
11 โมงด่ะ
เอ้าน้องข้าวหอม เร็ว
เอาแม่ลูก
ทูเป็นอยู่บ่นี่
ทุทุ
อ่ะ
ขอบใจเด้อ
มีแต่ว่าสู้สู้คือ ต่อไปแหละ สักมือหนึ่งก็อาจจะไปสบายโอ้ยไปสบายเด้ที่นี่บ่แม่นได้ว่าไปสบายนะก็คือไปเฮ็ดงานในการโดยบ่มีการรบกวนกันแบบนี้เกิดขึ้นนะจังได๋ก็สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะ
โดย โดยขอบใจ
โอเคบัดนี้จังได๋ก็อยู่ดีมีแฮงโดยสบายดีสบายดี
โดยสบายดี